Google.
ทุกคนวันนี้ เรามาตั้งกล้อง เดี๋ยวให้ดูสิ่งนี้ ก็ดูนะ นี่คือของสำคัญมากเลย แล้วนี่กระเป๋า กระเป๋าเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะเอาคลิปอะไรลงก่อนดี จะตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร อุ๊ย ขอโทษนะทุกคน ไปกดหน้าจอ ไม่เป็นไรนะ ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีอะ ถ้าตั้งก็ตั้งไม่ถูก อันนี้คืออะไร ลืมรีวิวอันนี้ อันนี้คือที่อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ที่ตั้งโทรศัพท์มั้งหรืออะไรไม่รู้เนี่ย ของแม่เอาเอง อันนี้ทิชชู่ อันนี้นม รู้สึกว่าหิวเลยเมื่อคืน หิวมาก อันนี้คือ นี่ช้อนนะคะ ช้อนยา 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 อันนี้นาฬิกาอันเก่าอันเดิม เราตั้งเวลา กี่โมงก็ไม่รู้ 15 นาฬิกาหรือเปล่า ไม่ใช่ ก็เป็นนาฬิกาคนตาดี ธรรมดา ธรรมดานะ อันนี้อะไรอะ อะไร กระดาษทิชชู่มันตก ไม่เป็นไร เก็บไว้ ไปก่อนนะ